ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะแนนขอทำหน้าที่นะคะ เป็นสื่อกลางระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาสื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและมีสติ อย่าเพิ่งลอกเลียนแบบใด ๆ ถ้ายังไม่รู้ความจริงหรือว่ายังไม่รู้ข้อมูลที่มากเพียงพอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นเจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณรู้ว่ายังมีสิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รู้กฎของการทำงานของธรรมชาติ และกฎของการทำงานของโลกบางส่วนที่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินใคร หรือไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินอะไร ไม่ได้มีเจตนาที่จะเปรียบเทียบใครกับอะไร หรือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายจิตวิญญาณใคร ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นขอขมาด้วยถ้าเกิดว่าทำไปแล้วใครรู้สึกไม่ดีนะคะ โอเค ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยเหมือนเดิมนะ คลิปนี้นะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อผ่านไพ่ Queen of Pentacles Reverse นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ The World ว่าอะไรบ้างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อผ่านไพ่สองใบนี้นะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะ มันเป็นเพียงแค่จุดจุดหนึ่งที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ จุดของการที่มันมีความผิดพลาดในการจัดการการเงินเกิดขึ้นในจุดจุดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว คุณจำเป็นที่คุณจะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็บริหารจัดการการเงินให้ดีกว่านี้นะคะ คุณต้องรู้นะคะว่าปัญหาของการเงินในตอนนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไร อุดรูรั่วให้ได้ค่ะ อุดค่าใช้จ่ายให้ได้ แล้วก็จัดสรรให้ถูกนะคะ จัดสรรให้ดีค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่คุณต้องพบเจอกับปัญหานี้ ไม่ว่าแบบมันจะแย่แค่ไหน ไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้นะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำยังไง แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะมองมันยังไง แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะ reset ตัวเองยังไง mindset ตัวเองยังไง ดึงดูดตัวเองไปในทิศทางไหน แล้วก็อยู่ในวาระช่วงชดใช้ประมาณไหนหรือชดใช้อย่างไรนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกที่เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดี ความรู้สึกที่แบบมันอยู่กับที่นะคะ มันเหมือน มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะมันหมุนหมุนรอบตัวเงินอะเงินคือทุกอย่างเงินคือชีวิตเงินคือจิตใจตอนนี้ปัญหาอย่างเดียวคือการขาดเงินสำหรับตัวคุณในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจบปัญหาทุกอย่างจบนะคะแต่ในตอนนี้เนี่ย การที่คุณจะมีเงินได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานปรับเปลี่ยนวิธีใช้ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณมากๆอ่ะคุณจะต้องอยู่ในจุดที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะเพราะว่าในตอนนี้นะคะพลังงานของคุณอ่ะมันเหมือนกับแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเร่งรัดทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมเร้าแล้วมันทำให้รู้สึกอึดอัดกดดันนะคะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องออกมาจากความกดดันอึดอัดให้ได้เราเข้าใจค่ะว่า มันยากเพราะว่า มันมีแรงกระทบตลอดเลยยิ่งใกล้ถึงเวลายิ่งรู้สึกยิ่งแบบ ยิ่งรู้สึกแบบรู้สึกกลัวรู้สึกกดดันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถลอยตัวอยู่เหนือความรู้สึกเหล่านี้ได้นะคะคุณก็จะสามารถเปลี่ยน สภาวะการเงินของคุณได้นะการลอยตัวอยู่เหนือความรู้สึกอะค่ะก็คือการที่คุณรู้เข้าใจและยอมรับสถานการณ์ตรงหน้าให้ได้ นะคะยอมรับให้ได้เรียนรู้ให้ได้เข้าใจให้ได้ค่ะเมื่อคุณยอมรับได้รู้ได้เข้าใจได้คุณจะมองเห็นทางออกของปัญหา แล้วเวลาคุณมองเห็นทางออกของปัญหานะคะความกลัวความกดดันมันจะหายไปพอคุณรู้นะคะคุณต้องรู้หลักเกณฑ์การทำงานของสมองของคุณนะ ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกิดเหตุการณ์ดันหรือเกิดเหตุการณ์เร่งขึ้นมาสมองของคุณนะจะหาทางรอดเพราะฉะนั้นแล้วในวิถีทางที่สมองของคุณหาทางรอดด้วยความกลัว มันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ดีก็ได้ร้ายก็ได้ หรือสามารถที่จะทำให้คุณดิ่งลงไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าใช้ชีวิตด้วยความกลัวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่แบบที่เรื่องมันเข้ามาปะทะตัวคุณอะหายใจก่อนค่ะหายใจเข้าหายใจออกมีสติ ก่อนว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกกลัวนะ มีความเชื่อก่อนค่ะว่าสิ่งที่คุณทำไปในอดีตอะ ที่คุณทำไปอะคุณมีความดีอยู่และสิ่งดีๆเหล่านั้นแล้วแบบความศรัทธาของคุณที่คุณมีต่อแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่คุณมีต่อความเชื่อของคุณนะคะดึงมันออกมาใช้ค่ะ ใช่ดึงมันออกมาใช้ค่ะ คือแบบ ก็ศรัทธาแล้วก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นน่ะถ้าคุณศรัทธาว่ามันมีทางออกคุณจะเจอกับทางออกที่ดีแต่คุณจะต้องรู้ว่าทางออกที่ดีนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณเสมอไป นะคะหรืออาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องอาศัยช่วงระยะเวลาของการหายใจ ตั้งสติ และค่อยไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมีสติมากเท่าไหร่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะเล็กลงเท่านั้นนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขาดสติ ปัญหาที่เหมือนจะเล็ก มันก็จะใหญ่ขึ้นเท่านั้น มันจะใหญ่ขึ้นเกินตัว แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นเกินตัวคุณไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณจะกดดัน คุณจะรู้สึกแย่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมีสติ ปัญหาเท่ากันแหละ มันเม็ดเท่ากันเลย เรื่องราวเท่ากันทุกอย่างเท่ากัน คุณจะมองเม็ดเป็นแบบเป็นไม่ใช่ปัญหา คุณจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันต้องแก้ไข ก็เท่านั้นเอง แล้วทุกคนที่เกิดมาในชีวิตอะก็ต้องเจอนะคะ คนที่ไม่เจอปัญหาคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย คนที่เกิดมาแล้วนั่งแบบ ขนาดนั่งหายใจยังมีปัญหาค่ะ นั่งหายใจเฉยๆก็มีปัญหาแล้วคนบางคนอะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันเป็นเรื่องของโลก มันเป็นสิ่งของโลกที่แบบเขาถามว่านั่งหายใจเฉยๆมีปัญหายังไง นั่งหายใจเฉยๆ บางทีคนในบ้านของคุณก็บ่นไงคะ บางทีคุณก็จะได้รับเสียงบ่นเสียงเยินยอแบบ บรรยายสรรพคุณอะไรบางอย่างที่แบบคุณจำเป็นที่จะต้องลุกไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณนั่งหายใจเฉยๆคุณก็จะรู้สึกว่ามันว่างเกินไป มันเหนื่อย มันเบื่อนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณก็จะหาปัญหาเข้าตัวแล้วค่ะ ใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมามีเหตุและผลในตัวเองเสมอ ตั้งสติให้ดี เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต เปลี่ยนพลังงานของตัวเองให้ดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานอยู่ในจุดที่สูง ไม่ว่าปัญหามันจะมาแค่ไหนเท่าไหร่ คุณจะสามารถมองเห็นทางออกได้ แล้วคุณก็จะได้โอกาส ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมต่อ แล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณศรัทธาจริงๆ 100% คุณจะมีโอกาส นอกจากโอกาสแล้วอะคุณจะได้แบบเหมือนกับมีคนช่วยด้วย แล้วคุณก็จะแบบรับแค่ไม่เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะมองมันยังไง แล้วก็เข้าใจมันยังไง เท่านั้นเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็กำลังใจที่มีให้กันมาโดยตลอดนะคะนายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นันขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย